ฉันว่าพี่ชายเธอต้องผีออกแน่ๆเลยนงรักเอ้ยนี่อาทิตย์ที่แล้วนะหน้าเขาเนี้ยเหมือนจะตายอย่างนั้นน่ะพอมาอาทิตย์นี้นะหน้าบานใช่
อืมก็นั่นน่ะสิ คุณนนท์น่ะดูแปลกยังไงไม่รู้ อารมณ์ดีนะใครว่าอะไรก็ไม่โกรธ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเข้าขั้นแล้วล่ะ
อืม
มันก็พิลึกนะ Prissana ว่าคุณนนท์เนี่ยจะต้องไปหาใครสักคนหนึ่งแน่ๆเลย นี่ Prissana สังเกตนะถ้าเกิดเป็นวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะ คุณนนท์เนี่ยจะต้องรีบออกไปเลยขนาด Prissana ทักนี่ยังไม่ทักด้วยเลยขับเรือบื้อไปเลย
เอ๊ะ แล้วคุณนนท์เขาจะไปหาใครทางคลองอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่
เอ๊ะเธอไม่มีญาติอยู่แถวนั้นใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปหาใคร หรือว่าจะเป็นผู้หญิงฮะ
ไม่รู้แหละ แต่ยังไงคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่พิเศษแน่ๆเลย ไม่อย่างนั้นนะคุณนนท์น่ะคงจะไม่ลงทุนซื้อเรือซื้อแพแล้ว
อะไรนะจะหาพระเอกให้พี่เหรอ
อืม ใครกันน่ะ Prissana
ชื่อคุณโกศลจ้ะเป็นเพื่อนรุ่นน้องของอา นี่พระเอกของซีรีคนนี้นะมาทางเมอากาศเชียวนะคิดดูว่าก็แค่ไหน
อืมเก๋จริงๆเลยล่ะ
บ้านะนงรักอ่ะ Prissana เธอพูดเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ๋อเปล่าๆนะนี่ข้าพเจ้าพูดจริงที่สุดเลยนะซิรีนี่คุณโกศลเนี่ยนะจะต้องย้ายมาประจำที่กรุงเทพชั่วคราวเพราะว่าจะต้องเตรียมตัวไปเป็นทูต นี่เอาเถอะนะรับรองว่าต้องถูกใจซิรีแน่คนเนี้ย
นี่ แก่หรือเปล่าถ้าเกิดอายุคราวอาวิรัตของ Prissana แล้วก็ พี่ว่าไม่ไหวนะ
โอ้ยไม่หรอกหนุ่มกว่ากันเยอะเลยจ้ะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่กำลังพอดีด้วยขนาดที่ซิรีชอบเลยแหละ
อุ้ยบ้าน่ะตอนนั้นพี่พูดเล่นๆน่ะนี่ใครอย่าพามาแนะนำให้รู้จักจริงๆนะพี่ไม่เอาจริงๆด้วย
โอ้เฮ้ยเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไงถ้างั้นก็เสียชื่อแม่สื่อ Prissana หมดนะเซ
อืมโธ่เอ้ยน่าสนใจออกซีรี
ใช่
นี่ไม่แน่นะต่อไปเธออาจจะได้เป็นคุณหญิงท่านทูตก็ได้
ฝันไปสิเป็นขี้ทูตนะมากกว่านี่ไม่เอาแล้วนะจ๊ะใครจะยังไงก็ฉันไม่ร่วมด้วยเด็ดขาดนะแล้วเดี๋ยวเกิดเขามาคิดว่าเราเนี่ยเป็นพวกคอยอยากจับผู้ชายทำยังไง
เฮ้ยเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกคุณโกศลเป็นคนดีนะสิรี
พี่ก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีอ่ะแต่ว่าเรื่องอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ใจใครล่ะฮะ เดี๋ยวเกิดเขานึกว่าเราอยากรู้จักเขาเต็มแก่ทำยังไงอ่ะ ไม่เอาอ่ะพี่ยอมอยู่เป็นสาวทึมทึกให้ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกพี่ง่ายๆหรอก
คุณโกศล
อ่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกว่าสวัสดีครับหม่อม Prissana
โอ้ยเรียก Prissana อย่างเดิมมันละค่ะไม่ต้องเรียกหม่อมหรอก นะคะเชิญนั่งก่อนสิคะ
ครับครับ
แล้วนี่คุณโกศลมาถึงกรุงเทพเมื่อไหร่คะเนี่ย
อ๋อมาถึงเมื่อวานนี้เองครับ มอบหมายทางโน้นงานทางโน้นเสร็จเร็วก็เลยได้กลับมาเร็วนี่
นะคะ
คุณหลวงวิรัตยังฝากของมาให้ด้วยเลย
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะที่อุตส่าห์ลำบากขนมาให้
ไม่เป็นไรครับ ไม่ทราบว่า ท่านชายประทับอยู่หรือเปล่า
อ๋อเสร็จโรงพยาบาลค่ะ แหมน่าเสียดายจังเลยนะคะคุณโกศลมาทั้งทีก็ไม่ได้พบกับท่าน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังไงซะผมก็คงจะต้องมาเยี่ยมอีกอยู่ดี
ค่ะแล้ววันนี้ คุณโกศลว่างหรือเปล่าคะจะได้ทานข้าวด้วยกัน
แต่ความจริงก็อยากจะอยู่ทานด้วยนะแต่ว่าบังเอิญถูกญาติผู้ใหญ่เรียกพบตัวซะก่อนเอาไว้เป็นคราวหน้าก็แล้วกัน
อ๋อ ค่ะ แล้ว อาเป็นไงบ้างคะ
ก็ สบายดีนะแต่รู้สึกว่าจะคิดถึงหลานสาวคนนี้มากไปหน่อยก็เลยดูเหงาเหงาไปทำไงได้นะคนโสดก็เป็นอย่างนี้
<laughs> ถ้าอย่างนั้นคุณโกศลน่ะก็ต้องรีบเลิกเป็นโสดได้แล้วนะคะจะได้ไม่เหมือนอาไงคะ
<laughs> ความจริงเองผมเนี่ยตัวก็อยากจะแต่งงานแต่งการกับเขาเหมือนกันนะแต่ว่า ยังหาใครมาเป็นเจ้าสาวไม่ได้สักที สงสัยต้องให้พริสช่วยแล้วมั้ง
อืม ตกลงค่ะงั้นรับรองเลยนะคะว่าคุณโกศลน่ะจะไม่อยู่เป็นโสดอีกนานแน่
ว่าไงพริส
มาไม่ได้ค่ะบอกว่าไม่สบาย คุณโกศลคะ Prissana ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องมาขอโทษอะไรผมหรอก ยังไงสักวันนี้ผมก็ต้องมากินกับข้าวฝีมือป้าสร้อยอยู่ดี ว่าแต่คุณสรีไม่สบาย เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
โอ้ยเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ Prissana คิดว่าสิริเก๋มากกว่า เขาคงจะอายอะค่ะ สิรินะคะท่าทางก็ทำเก่งไปอย่างนั้นน่ะแต่จริงๆอะขี้อายยิ่งกว่าอนงอีกค่ะ Prissana ว่าให้สิริก็ทำใจได้ก่อนนะคะแล้ว Prissana ก็จะนัดเขาใหม่อีกที รับรองค่ะว่าจะไม่ให้เสียชื่อแม่สื่อหรอก
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าผมมีวาสนาจริง สักวันคงได้พบกัน
คุณโกศลสวัสดีค่ะเชิญสิคะเชิญตามสบายเลยค่ะ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้นึกยังไงคะถึงได้มาเยี่ยม Prissana ได้
วันนี้ไม่ได้มาเยี่ยมเฉยๆนะพลิสแต่ที่มานี่มาขอให้ช่วยด้วย
ขอให้ช่วย เอ๊ะเรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่อง
แหม
คือ
ถ้าคุณโกศลพูดอย่างนี้ Prissana จะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะคะ เอ๊ะ หรือว่า เรื่องผู้หญิงใช่ไหมคะ เอ๊ะใครคะ Prissana รู้จักหรือเปล่า
รู้
อ๋อ Prissana รู้จักด้วย เอ๊ะ ใครเอ่ย
คุณสิริพริสก็รู้นะว่าผมพูดไม่เก่งอะแต่ผมนึกชอบคุณสิริจริงๆอะแล้วตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมควรจะทำยังไงต่อไปดีอะ
แล้ว นี่ เจอกับซีรีแล้วเหรอคะ
สองหนแล้ว
อ๋อ สองหนก็นึกชอบแล้ว อย่างนี้แม่สื่อก็ยังไม่ได้ทำงานเลยสิ
โอ้ใครบอกอะว่าพริสยังไม่ได้ทำงานพริสนี่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าต่อไปผมควรจะพูดยังไงดีหรือว่าจะทำยังไงดีอันนี้แหละที่พริสต้องช่วย
โอเคค่ะ คุณโกศลไม่ต้องห่วงนะคะ ให้แม่สื่อออกโรงเอง รับรองค่ะ ว่าเรียบร้อยแน่
นั่นน่ะสิ
แม่คะ
เสียงมาแต่ไกลเลย
Prissana มาแล้วค่ะ
มาละ หนอนึกว่าใคร
มาแล้วเหรอลูกหวัดดีจ้าหวัดดี
สวัสดีค่ะแม่ โอ้ยน่าทานจังเลย
ใช่แล้วแล้วก็อร่อยฮอนด้วย
เหรอ อ๋อ เชิญเข้ามาก่อนสิคะ
ครับ
แม่คะ นี่คุณโกศลค่ะเป็นเพื่อนรุ่นน้องของอา นี่แม่ Prissana ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วนั่นก็พี่อุบล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ดีใจจังเลยค่ะที่ได้รู้จักกัน
ครับ
Prissana นะพูดถึงคุณอยู่บ่อยๆ Prissana พาคุณโกศลไปที่ห้องรับแขกสิลูก
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะเชิญนั่งค่ะนั่งตรงนี้แหละค่ะเรากันเองนะคะเชิญนั่งค่ะ นั่งตรงนี้นะจ้า
แล้วก็กลับมาคราวนี้ได้อยู่ประจำเลยหรือเปล่าคะ
ยังไม่แน่ละครับต้องแล้วแต่ทางผู้ใหญ่
อ๋อ อย่างนั้นเชิญตามสบายนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะไปหาน้ำมาให้ค่ะ
สงสัยคุณโกศลจะต้องรีบแต่งงานแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นไม่ได้เป็นเลขาเอกแน่ จริงไหมจ๊ะสิรี
ถามพี่ได้ยังไงพี่จะไปรู้เหรอ
ก็นึกว่ารู้นี่ แหมแค่นี้ต้องทำหน้าแดงด้วย
Prissana นี่
แล้วนี่ท่านชายไม่ได้เด็ดมาด้วยเหรอจ๊ะหรือว่าเด็ดโรงพยาบาล
เดทโรงพยาบาล นี่นงรักกับซีรีเดี๋ยวไปดูหนังกันนะโปรแกรมใหม่ด้วย คุณโกศลจะเลี้ยง ซีรีต้องไปให้ได้นะ